สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ มาใหม่ๆอีกหนึ่งชุดนะครับ พระเก่าๆบ้านๆนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ คลิปที่ 3 ของวันนี้นะครับ EP ที่ 443 นะครับ คลิปนี้นะครับ พระกุพระเกจินะครับ หลากหลายอาจารย์นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ช่องทางนี้เลยนะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ทักหรือโทรเบอร์นี้นะครับ หรือไม่ก็สแกน QR code เข้าไลน์นะครับ ของเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ มีพระเด็ดๆเก่าๆนะครับ มาใหม่หลายรายการนะครับ ชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ รายการแรกเป็นพระ ร่วงนะครับ ยืนอุ้มบาทเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ เก่าๆเดิมๆบ้านๆนะครับ หลังลายผ้านะครับ เป็นพระกรุยอดนิยมนะครับ ของเมืองลพบุรีครับ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ เป็นพระกุยอดนิยมนะครับ สนิมแดงนะครับ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ค่อยเต็มนะครับ เก่าโบราณครับ พระร่วง ลพบุรีเนื้อตะกั่วครับ สนิมแดงนะครับ ยืนอุ้มบาท เป็นพระเก่าโบราณนะครับ สุดยอดหายากนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ ศิลปะแบบนี้พบเจอได้น้อยมากนะครับ สวยและสมบูรณ์ครับ ศิลปะงดงามอ่อนช้อยนะครับ เก่าสวยๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับ งดงามมากนะครับ สภาพนางฟ้านะครับ สวยเดิมๆครับ เป็นพระเก่าเก็บโบราณครับ เหมาออกมานะครับ ล่าสุด แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นพระยอดนิยมมากๆนะครับหนึ่งในชุดเบญจภาคีพระ เนื้อชินนะครับ ของประเทศไทยนะครับ เป็น1 ใน 5นะครับ องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงฐานสูงนะครับ งดงามสุดๆครับ สวยกว่าทุกองค์ที่เคยได้มานะครับ เก่าแบบนี้หายากมากๆนะครับ พระเก่าเก็บบ้านๆนะครับเหมาออกมาใหม่ล่าสุดครับ พระพุทธชินราชใบเสมาฐานสูง ตะกั่วสนิมแดงนะครับ ยุคโบราณนะครับ สวยพระชินราชใบเสมาฐานสูง สวยสมบูรณ์สุดๆครับ เป็นพระเก่าโบราณนะครับ อายุน่าจะร่วมพันปีนะครับ หลังลายผ้าครับ สนิมแดงเต็มทั้งองค์ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ สวยแบบนี้นะครับ หาองค์ที่2ยากมากนะครับ อยากได้เป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ มีหลายท่านมากนะครับ มาถามย้อนหลังหลังจากที่ปิดไปแล้วนะครับ ก็เกิดความเสียดายนะครับ เข้ามาดูไม่ทันนะครับ องค์นี้ยังทันอยู่นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับชินราชใบเสมาฐานสูง ต่อไปก็เป็นเหรียญเงินนะครับ สุดยอดหายากครับ เหรียญหลวงปู่ฟั่นวัดป่าถ้ำขางจังหวัดสกลนคร ปี 15นะครับบล็อกงามเอก เป็นบล็อกยอดนิยมนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเงินครับ สุดยอดความเก่าและสวยมากหายากสุดๆครับ เหรียญหันข้างนะครับ บล็อกนิยมครับงามเอก ตรงนี้นะครับเนื้อเงินนะครับบล็อกนิยมตรงนี้นะครับ สวยมากครับ งามเอก สนใจติดต่อเข้ามานะครับ เหรียญหลวงปู่ฝั้น วัดป่าถ้ำขาม จังหวัดสกลนครครับ หนักนะครับ จะหนักกว่าเหรียญปกติทั่วไปนะครับ มีน้ำหนักมากนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ เงินบริสุทธิ์นะครับ ขาวมากครับ เหรียญยอดนิยมบ้านๆมาพร้อมกับเหรียญทองแดง สภาพไม่ผ่านการใช้ครับกิ๊บเลยนะครับ เหรียญหลวงปู่ฝั้นนะครับ วัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครปี 15สวยเก่าเดิมๆนะครับ ผิวตึงเปี้ยนะครับ ขอบข้างก็ตัดธรรมชาติครับ หูเหรียญก็มีรอยปิ้นนะครับ ได้เดิมนะครับบล็อกงามเอกเนื้อทองแดง คู่กับบล็อก คู่กับเนื้อเงินนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นบล็อกงามเอกนะครับตัวหนังสือสวยคมชัดตรงนี้เลยนะครับ งามเอกติดชัดเจนนะครับ งามเอกติดชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับให้ชมชัดๆนะครับ คมชัดมากๆครับเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับ สวยเดิมครับ เหรียญหลวงปู่ฝั้นวัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนคร สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เจ้าของเดิมนะครับพื้นเพอยู่ภาคอีสานนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มาปักหลักใช้ชีวิตอยู่ทางภาคเหนือตอนล่างนะครับ คนข้างบ้านนะครับ จำเป็นต้องใช้เงินด่วน แล้วก็เหรียญหลวงปู่ฝั้นนะครับเจ้าของเก็บใส่กระป๋องยาสูบสมัยก่อนนะครับ เป็นกระป๋องยาสูบเก่านะครับ ก็จะมีคราบความเก่าให้เห็นครับเหรียญอาจารย์ฝั้นวัดป่าถ้ำขามปี 17มาใหม่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ สวยเก่าคมชัดนะครับ สวยมากๆครับเหรียญนี้นะครับเหรียญหลวงปู่ฝั้นครับวัดป่าถ้ำขามปี 17สวยเดิมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงเก่า สวยคมชัดนะครับ มาใหม่ๆเลยนะครับชื่นชอบรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็เหรียญเล็กนะครับ เหรียญอาจารย์ฝั้นนะครับเหรียญเล็กๆนะครับสวยงามน่ารักเป็นเนื้อทองแดงนะครับหลวงปู่ฝั้นวัดป่าถ้ำขามปี 19เหรียญสร้างมาปี 19นะครับ ตรงนี้นะครับพศ วัดป่าถ้ำขามครับจังหวัดสกลนคร หลังยัน5นะครับเหรียญกลมเล็ก น่าจะเป็นเหรียญที่สร้างแจกเด็กหรือผู้หญิงนะครับ สวยงามนะครับหลวงปู่ฝั้นวัดป่าถ้ำขาม มีทั้งหมด4รายการนะครับเหรียญอาจารย์ฝั้นนะครับมาใหม่ล่าสุด ต่อก็ด้วยเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนครสวรรค์ครับ สวยมากนะครับ2470เหรียญรุ่นแรกครับเสมา เนื้อทองแดงกระไหลทองเก่าพศอยู่ด้านล่างนะครับ2470ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ เหรียญเก่ายอดนิยมนะครับ2470หลวงพ่อเดิมครับวัดหนองโพนครสวรรค์ อยู่ในตลับแบบนี้นะครับ ตัวจริงสวยนะครับอยู่ในกรอบเดิมๆเก่าๆรายละเอียดติดชัดเจนนะครับ เหรียญ รุ่นแรกครับ2470หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับนครสวรรค์ของบ้านๆนะครับ มาพร้อมสร้อยครับองค์นี้อยู่ใน ตลับนะครับเดิมๆนะครับพระสมเด็จอรหังเนื้อเขียว หายากมากนะครับเดี๋ยวนี้นะครับไม่ค่อยเจอนะครับท่านใดที่อยากได้ไปใช้ไปบูชาหรือไป เก็บสะสมไม่ควรพลาดนะครับ สุดยอดความเก่าและสวยครับพระสมเด็จอรหัง โบราณนะครับเนื้อเขียวครับ ตัวจริงเก่าและสวยมาก สมบูรณ์สุดๆนะครับอยู่ในตลับพร้อมสร้อยนะครับ ปล่อยไปพร้อมสร้อยเลยนะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จอรหัง เนื้อเขียวครับสวยเดิมครับ องค์ที่1ของรายการนะครับต่อไปเป็นองค์ที่2พระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับมาใหม่อีกหนึ่งองค์ครับ สวยคมชัดนะครับเดิมๆนะครับพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ วัดระฆังนะครับเก่าสวย และเนื้อแห้งมากครับ พระเก่าโบราณนะครับพระสมเด็จพิมพ์ปกโพวัดระฆังครับ สวยเดิมนะครับเนื้อแห้ง มากๆครับ องค์ที่2ของรายการนะครับเมื่อสักครู่นะครับต่อไปก็เป็นเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับเนื้อทองเหลืองปี05มีเลขนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นเลขไทยนะครับปี05ครับหลวงพ่อทวดเตารีดหลังหนังสือ ยอดนิยมนะครับเนื้อทองเหลืองครับสวยเก่าคมชัด ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ A ปี05มีเลขบอกชัดเจนนะครับสวยสมบูรณ์เดิมๆครับ อยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับติดต่อเข้ามานะครับ เด็ดๆทั้งรายการนะครับโดยเฉพาะพระกรุนะครับมาใหม่ล่าสุด ต่อไปก็มาชมรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร องค์นี้สวยงามคลาสสิกมากๆครับ เจ้าของเดิมแกะออกจากกรอบทองเก่านะครับ พระผ่านการเลี่ยมทองใช้นะครับตั้งแต่รุ่นเก่านะครับไม่ต่ำกว่า 60-70 ปีครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับพิมพ์ขี้ตาครับ สวยสมบูรณ์นะครับเนื้อเก่ามากๆใต้ฐานก็ย่นแห้งธรรมชาตินะครับ มีดินเบ้านะครับ มีคราบเบ้านะครับติดอยู่ตามซอก ตามร่องนะครับหล่อเบ้าทุบนะครับประกบข้างครับ หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาครับ วัดบางคลานเนื้อสวยๆเก่าๆ ผ่านการเลี่ยมทองใช้มานะครับ สมบัติเก่าแก่นะครับมาใหม่ล่าสุด ต่อไปก็เป็นองค์ที่2นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับหนัก1บาทครับองค์นี้หนักประมาณ1บาท รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อสำริดเงินเก่า แจกเถ้าแก่ห้างร้านคนจีนสมัยก่อนนะครับที่เป็นผู้อุปการะวัดนะครับตามประวัตินะครับสุดยอดหายากครับหลวงพ่อเงินครับหนัก1บาท เป็นเนื้อสำริดเงินโบราณครับ ส่วนใหญ่จะอยู่กับบ้านคนจีนเก่าเถ้าแก่ห้างร้านสมัยก่อนนะครับ เก็บไว้เป็นมรดกลูกหลานนะครับ สวยสมบูรณ์ครับหนักประมาณ1 บาทครับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ยุคเก่านะครับ หล่อช่อนะครับรอยตะไบโบราณครับ เห็นก้านชนวนเก่าชัดเจนครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสำริดเงินครับ แจกคนจีนสมัยโบราณนะครับ ที่พายเรือไป ทำบุญนะครับ สมัยก่อนนะครับถนนหนทางยังไม่เจริญนะครับต้องไปทางน้ำอย่างเดียวนะครับจึงจะถึงวัดนะครับ สวยมากครับ สมบูรณ์สุดๆครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินในตำนานนะครับ สร้างจำนวนแค่ไม่กี่องค์นะครับพบเจอได้ยากมาก สวยสมบูรณ์นะครับเนื้อสำริดเก่า ต่อไปก็เป็นเหรียญหลวง พ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับหรือพระครูวิบูลย์วชิรธรรมครับ สุดยอดเกจิเก่า ของรุ่นยอดนิยมนะครับอีกรุ่นหนึ่งของ หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับต่อโค้ดวบนะครับตรงนี้นะครับ สวยเก่าคมชัด เหรียญวบหรือพระครูวิบูลย์นะครับเป็นชื่อย่อท่าน เหรียญดีประสบการณ์สูงนะครับ ที่ระลึกปลอดภัยนะครับเหรียญปลอดภัยปี19หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราครับ เนื้อปากก้านะครับ พกติดตัวเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรา อีกหนึ่งรายการนะครับสุดยอดหายากนะครับ2497หลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับ สภาพบ้านๆเก่าๆที่สวยนะครับ ลงจากหิ้งมานะครับสวยงามครับ รอยย่นรอยแห้งนะครับเหมือนหนังช้างนะครับ หน้าตัก5 นิ้วนะครับองค์นี้หน้าตัก5 นิ้วนะครับ หน้าตัก4 นิ้วนะครับขออภัยนะครับหน้าตัก4 นิ้วหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับเป็นว่านกากยายักษ์นะครับตอนนี้ไขขึ้นเต็มทั้งองค์นะครับ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆ หลวงปู่ทวด พระบูชาครับ ไขขึ้นเต็มทั้งองค์นะครับมีสง่าราศีมากๆสวยสมบูรณ์นะครับและหายากนะครับ2497ผิวแห้งย่นมากครับเนื้อว่านทั้งองค์นะครับน้ำหนักเบาครับ สวยสมบูรณ์ 100% นะครับ สุดยอดประสบการณ์สูง ไขขึ้นสวยงามมากครับหลวงปู่ทวด2497ท่านใดอยากได้ไปเก็บเป็นสมบัติประจำบ้านนะครับไม่ควรพลาดนะครับ หรือให้ลูกให้หลานนะครับไว้บูชานะครับมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับ2497สวยสมบูรณ์ 100% นะครับ เก่ามากๆครับไขขึ้นเต็มทั้งองค์ครับไม่ค่อยเจอนะครับสวยแบบนี้ครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จยอดขุนพลนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่3ของรายการนะครับพระสมเด็จเก่าโบราณนะครับพิมพ์ยอดขุนพล ข้างกนกนะครับวัดระฆัง เนื้อเก่าสวยอายุ100 กว่าปีครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับ มาใหม่ล่าสุด พิมพ์ยอดขุนพลนะครับซุ้มกนกข้างนะครับและมียันข้าง เป็นพระกุโบราณนะครับของวัดระฆัง ลำดับที่3ครับ ของรายการพระสมเด็จเก่าสวย ต่อกันด้วยองค์ที่ 4 ของรายการนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จ โบราณนะครับ มีแร่มีเม็ดพระธาตุฝัง อยู่ในเนื้อพระด้านหน้านะครับ สวยเดิมนะครับ พระสมเด็จเก่าๆที่สวยบ้านๆองค์ที่ 4 ของรายการครับ คราบเก่าสวยงามมากนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับท่านใดที่ไลน์หายไปนะครับแอดไลน์ติดต่อเข้ามาใหม่นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ พระสมเด็จเก่าสวยองค์ที่ 4 ครับ เนื้อเก่าจัดนะครับแล้วมีน้ำหนักครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ นำเสนอเหรียญ มหาลาภหลวงพ่อพรหมเนื้ออัปปาก้าปี 16 สุดยอดหายากนะครับ พร้อมตลับเก่า เกจิยอดนิยมนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับเหรียญมหาลาภเหรียญกลมปี 16 เนื้ออัปปาก้านะครับ สวยเก่าคมชัด สภาพบ้านๆนะครับ งดงามนะครับ เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญกระไหล่เงินนะครับ สวยเต็ม สมบูรณ์สุดๆครับ ตัวหนังสือก็ติดชัดเจนนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคครับ มีพศ ตรงนี้นะครับ ปี 16 ครับ 2516 เหรียญมหาลาภครับ โชคลาภเมตตามหานิยมครับ หลวงพ่อพรหมปี 16 เหรียญมหาลาภยอดนิยม สวยแชมป์นะครับ และเป็นเนื้อที่หายากมากนะครับ น่าจะเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะครับ เหรียญนี้นะครับ สวยเก่าคมชัด ปี 16 ครับ วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมกรอบนะครับ พร้อมใช้นะครับ ปิดท้ายรายการนี้ด้วยองค์นี้นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ของเด็ดๆเก่าๆสวยๆเพิ่งเหมามาใหม่นะครับ1ชุด โดยเฉพาะพระกรุนะครับ สุดยอดหายากนะครับ สนิมจัดแบบนี้ครับ พระชิ้นสูงนะครับ พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ สวยๆแบบนี้พบเจอได้ยากมากครับไปพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม